ถ้าพูดถึงหญ้าแฝกแล้วล่ะก็คงไม่มีเกษตรกรคนไหนไม่รู้จักใช่ไหมล่ะครับหญ้าแฝกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแต่อายุยืนอยู่ได้หลายปีเพราะมีการแตกหน่อใหม่เสมอหน่อเหล่านี้อยู่รวมกันเป็นกอและเบียดกันแน่นกอมีความแข็งแรงตั้งตรงและไม่แผ่ขยายไปด้านข้างใบของหญ้าแฝกมีลักษณะแคบยาวตัดและแตกใหม่ง่ายแข็งแรงส่วนระบบรากมีความยาวมากและประสานกันอย่างหนาแน่นทำให้ช่วยยึดดินได้ดีรากมีลักษณะอวบสามารถอุ้มน้ำได้บริเวณรากแฝกเป็นที่อาศัยของเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หลายชนิดหญ้าแฝกสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีและมีความทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชอีกด้วยครับแม่คุณสมบัติดีขนาดนี้เกษตรกรไม่ควรมองข้ามดูอย่างหมอดินสมโภชสิครับเขานำหญ้าแฝกไปใช้ประโยชน์หลายต่อหลายอย่างหมอดินครับใช้หญ้าแฝกทำอะไรบ้างครับเนี่ย
พันธุ์หญ้าแฝกของลุงที่ลุงปลูกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าพันธุ์พระราชทานนะครับ ที่เราเอาแฝกมาปลูกรอบไม้ผลเนี่ยนะครับเพราะรากรากหญ้าแฝกเนี่ยมันสามารถจะช่วยให้ดินในต้นไม้เราเนี่ยซับน้ำและชุ่มน้ำไว้ได้ เพราะว่าเรื่องรากหญ้าแฝกเขาจะลงไปแล้วเขาจะสลักไอ้ไอ้น้ำไว้ได้นะครับ ในต้นไม้นั้นก็จะชุ่มอยู่ตลอดเพราะว่าหญ้าแฝกเขาจะช่วยเราได้อีกทางหนึ่งครับ
หมอดินสมโภชนำหญ้าแฝกมาปลูกเป็นวงกลมล้อมรอบโคนต้นไม้ผลให้รัศมีห่างจากโคนต้นประมาณหนึ่งเมตรครึ่งครับทำแบบนี้ก็เพื่อรักษาความชื้นในดินเอาไว้ การปลูกแฝกนั้นปลูกแล้วต้องดูแลรักษาด้วยนะครับไม่ใช่ปล่อยขึ้นสูงจนเกินไปต้องตัดใบแฝกสม่ำเสมอ ใบแฝกที่ตัดก็สามารถเอาไปคลุมดินช่วยลดอุณหภูมิในดินได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่หมอดินสมโภชใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกก็คือการปลูกไว้ขอบสระน้ำครับ
การปลูกหญ้าแฝกรอบขอบสระนะคะ จะช่วยป้องกันไม่ให้ดินพังทลายที่จะเป็นสาเหตุทำให้บ่อน้ำตื้นเขิน การปลูกหญ้าแฝกนะคะ เราจะปลูกขวางความลาดชันของพื้นที่นะคะ จะสังเกตได้ว่าลุงอ้วนจะปลูกเป็นจำนวนสองแถว จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการพังทลายของดินได้ยิ่งขึ้นค่ะ
วิธีการปลูกให้ขุดร่องปลูกเป็นแถวตามแนวระดับแล้วใส่ปุ๋ยหมักรองก้นหลุมในแนวร่องปลูกปลูกให้มีระยะห่างระหว่างต้นประมาณสิบเซนติเมตรระยะห่างระหว่างแถวประมาณห้าสิบเซนติเมตรปลูกจำนวนสองแถวเวลากลบดินในร่องปลูกต้องกลบให้ต่ำกว่าระดับผิวดินปกติเพื่อให้น้ำมันซึมลงในดินช่วยให้ดินชุ่มชื่นขึ้นนะครับ
เมื่อหญ้าแฝกเราอายุได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราก็ต้องเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยมาลงเขาเพื่อบำรุงเขาให้เขางามนะครับพอเมื่อเขางามดีแล้วเราก็ตัดแต่งเมื่อตัดแต่งแล้วสะอาดแล้วเขาก็จะแตกแตกแทรกขึ้นมาให้ให้แน่นเป็นแนวแต่ถ้าตรงไหนมันยังวนว่างอยู่เราก็จะต้องเอาเอาหญ้าแฝกของเราเนี่ยมาปลูกซ่อมเพื่อไม่ให้มันเหมือนกับว่าโล่งอยู่นะครับพอเราปลูกซ่อมเสร็จปุ๊บแฝกก็จะเป็นกำแพงนะครับเป็นกำแพงแน่นแน่นไปทั้งทั้งแนวเลยนะครับ
หมอดินสมโภชใช้หญ้าแฝกได้คุ้มมากๆเลยนะครับเนี่ยแม่แถมใช้แล้วประสบความสำเร็จอีกด้วยเห็นแบบนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรน่าจะลองนำไปใช้ดูนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆแม่เมาะจะมาขอพันธุ์จากหมอดินของเราไปก็ได้เลยแกใจดีเพาะพันธุ์เอาไว้แจกจ่ายสมาชิกในเครือข่ายด้วยล่ะครับ
การขยายพันธุ์หญ้าแฝกก็มีหลายอย่างเนาะใช้การแยกหน่อได้หน่อที่สามารถที่จะแยกได้ต้องมีอายุประมาณสี่เดือนขึ้นไปแยกหน่อเสร็จแล้วเพื่อเอาไปชำลงถุงเพื่อจะไปขยาย พันธุ์ต่ออีกส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นแฝกรากเปลือยเพื่อเอามาขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปให้กับเกษตรกรเพื่อจะไปขยายพันธุ์ต่อ
การเพาะชำหน่อหญ้าแฝกในถุงพลาสติกนั้นให้ขุดกอแม่พันธุ์แล้วตัดรากให้สั้นแยกหน่อสมบูรณ์จากกอตัดใบให้เหลือความยาวสิบเซนติเมตรตัดรากให้เหลือห้าเซนติเมตรวางพักไว้ในร่มให้รากอยู่บนพื้นดินหลังจากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วจึงคัดหน่อที่ออกรากมาปักชำในถุงเพาะชำขนาดเล็กประมาณ สองคูณหก นิ้ววัสดุปลูกควรมีการระบายน้ำดีมีธาตุอาหารสมบูรณ์จะต้องดูแลรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเมื่ออายุ สี่สิบห้า วันแฝกจะแตกหน่อ สามถึงห้า หน่อจึงนำไปปลูกได้ครับ ส่วนกล้าหญ้าแฝกแบบรากเปลือยหลังจากแยกหน่อตัดใบและรากแล้วให้นำมาแช่น้ำให้ท่วมรากประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันจนกระทั่งรากงอกยาว หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรจึงค่อยนำไปปลูกครับ การใช้กล้าหญ้าแฝกแบบรากเปลือยไปปลูกทำให้การปลูกสามารถทำได้รวดเร็วและขนส่งไปได้ปริมาณมากครับ